ก่อเลย
เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง ปากแห้งอยู่ ปากแห้ง ในป่าได้เห็ดปวกสองดอก เห็ดไข่ เห็ดขม เผิ้งดำจ้า กำลังสิออก โอ้โห เป็นปุ้มเป็นโงนเลย หาอีก หาอีก แต้มอีกแล้วจ้า เห็ดเผิ้งด่างแห โอ้ ดอกงาม นี่เด้อแนวแซ่บพี่น้อง สะสมแต้ม หาอีก หาอีกพี่น้อง
เขาเคลียร์
เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดเผิ้งดำ
ดอกสวย
ๆ โอ้ หมาน หมาน มาแล้วเด้อมื้อนี้ หนึ่งแต้ม เห็ดแดงก็มีพี่น้อง หมานก่อนหมู่เลยป่านี่ สะสมแต้ม เห็ดบ่ค่อยหลายจ้ะ พ้อดอกสองดอกก็ดีใจแล้ว เห็ดหยัง เห็ดดำติ ปาด ย่าง 100 เมตร ย่าง 100 เมตรจั่งได้หนึ่งแต้มพี่น้อง มาอีก ออก มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ย่างไปตั้งไกลตั้งกว้าง เห็ดเผิ้งดำชนิดนี้กินได้เด้อค่ะ กำลังออกพี่น้อง ถ้าออกมานี่ โอ้ เก็บบ่หวาดบ่ไหวละ เห็ดอันนี้แกงแซ่บหวานพร้อม ลักษณะดอก นี่ค่ะ
ต้นดอกหนึ่ง
มีดก็บ่มาปาดขาดังจวด นี่ค่ะ โอ้ กำลังงามเลยดอกนี้ โอ้ สองดอก
เสียงหักขาดัง
ดังกวะ